คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ
ค่ะ
พี่ไหมไทยใจตะวัน
เออ
นะคะ หรือว่าตอนนี้ไหมไทยหัวใจศิลป์นั่นแหละค่ะต้องบอกว่าพี่แกฮอตมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลามีคอนเสิร์ตที่ไหน FC เนี่ยแน่นเลยเนืองแน่นค่ะ ซึ่งล่าสุดนี่นะคะ
อุ๊ย
อย่างที่บอกนี่
แกไปแปลงร่างอีกแล้วอะ
แกก็จะหมุนเข็มขัดปิ้ว
เออ
ค่ะ
อันนี้คือท่า signature เลยนะ
ขาดเข็มขัดขาดเข็มขัด
แล้วท่าเท่ๆเหมือนแปลงร่างได้
เออ
โอ้แล้วเนี่ยมีท่าและมือไม้โอ้โหคุณผู้ชมปังจริงๆค่ะ ต้องบอกนะคะว่าพี่ไหมไทยเนี่ยไม่ใช่แค่โด่งดังในเมืองไทย
อืม
FC ต่างประเทศแน่นมากค่ะ ล่าสุดน้องรถเบนซ์ของเราอีกแล้ว ได้ไปเจอพี่ไหมไทยค่ะ
อา
ก็อัปเดตกันนิดนึงนะคะ พี่จะมีโอกาสไปต่างประเทศบ้างไหม
อืม
go inter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ไหมไทยก็บอกน้องรถเบนซ์
ค่ะ
พี่มีนะนี่พี่บอกหนูคนแรกเลย exclusive เลย พี่จะไปเดือนมีนาคม
อืม
พี่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ มอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้แฟนๆที่นั่นค่ะ ที่สำคัญรู้ไหมคะ รายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมด พี่ไหมไทยแกใจบุญ
ค่ะ
เอาไปไหนคะ
แกจะเป็นสะพานบุญนำเงินรายได้เนี่ยไปสร้างห้องน้ำ
ค่ะ
สร้างห้องน้ำห้องอาบน้ำให้กับน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าคุณผู้ชมใครไปดูคอนเสิร์ตของพี่ไหมไทย นอกจากจะเวียนกับเข็มขัดแล้ว
เออ
ยังได้ทำบุญเวียนวนกันไปด้วย
เออ
เฮงปังจริงๆเอาไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ้ดีใจนะครับประทับใจเลยครับ เรื่องราวบรรยากาศต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ทั้งยุโรปอเมริกา แล้วก็ออสเตรเลีย วันที่ 4 มีนานะครับ เจอกันที่เมลเบิร์นนะครับ ประเทศออสเตรเลีย แล้ววันที่ 6 ก็เจอกันที่ซิดนีย์นะครับ พี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ทางออสเตรเลียนะครับ อย่าลืมว่า มาร่วมสนุกและได้กุศลด้วย เพราะว่าเงินนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะนำเงินงบประมาณนี้ไปสร้างห้องน้ำ ไปสร้างห้องอาบน้ำให้กับ น้องๆชาวเขานะครับโรงเรียนอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เห็นว่าครับว่าพี่น้องแฟนเพลง ถ้าไปชมคอนเสิร์ตวันที่ 4 มีนาวันที่ 6 มีนาที่ออสเตรเลีย ได้ทั้งความสุขได้ทั้งบุญและกุศลด้วย
ว่าแล้วก็ปั่นเข็มขัดกันต่อไป
เออ
พี่น้องที่ออสเตรเลียเจอกั
เออ
น
ว่าไงนะพี่ไหมไทยจะส่งตั๋วให้เราไปด้วยเหรอ
สไตล์พี่ไหมไทย <laughs> ก็คิดอยู่
ยังไงก็ยินดีนะคะ <laughs>
ค่ะ
อ้าว